ถ้าเราอยาก
ลุงจำให้หน่อย
make sure เราก็เอามาต้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะครับแต่ว่าในนี้เขาก็เขียนไว้นะว่ากรองแบคทีเรียได้ใช่
medical อืม
ก็
อุ้ย
ดังนั้นถ้าแบคทีเรียกรองได้นี่ดินทรายกรองได้ชัวร์เนาะ
โอ้ยแต่ในราคาหลักร้อยนี่เรายังไม่เชื่อเท่าไหร่
อ่าครับครับใช่ใช่
เนาะ
โอเคอันนี้คือ
อันนี้เป็นแบบพกพาง่ายๆอันนี้
ครับ เครื่องกรองน้ำ
ทำเครื่องกรองน้ำ
ราคาแบบพอใช้ได้
อ่าฮะ
ใน LAZADA 300-400
อ่าฮะครับ
แล้วเราก็ อุ้ยแล้วเราจะรีบเปิดทำไมเนี่ย
แบบถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือกรองน้ำใช้เป็นน้ำกินอย่างนี้เนาะ
ใช่อยู่ในป่าก็ยังดีกว่าไม่ได้กรอง
เออไม่ใช่ว่าเอาน้ำขี้สีกมากรองก็ได้นะไม่ใช่ไม่ถึงขั้นนั้นใช่
อืม
แต่ดูในรีวิวเขาก็น้ำขุ่นๆก็ได้คือมัน
ไหมครับ เหรอ คือแล้วใสเลยเหรอครับ
ใสมากเลยใสกิ๊กเลย
เคยลองไหม
แต่เรายังไม่เคยอันนี้เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็เพิ่งลองอันนี้สีชมพูนี่คือน้ำเฮลบูบอยนะคะ
อ่า อ๋อครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ย
มันติดขวดใช่ไหม
เมื่อกี้ลูกหาบเขาไปกรอกมาแล้วพี่กินเลยแล้วมันเม็ดดินเม็ดทราย
อืม อ๋ออันนี้เราต้องมันเป็นชุดของมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ
ความจริงขวดยันฮีก็พอดีอยู่นะแต่มันบีบแล้วขวดมันบี้เราเสียดายขวดเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ครับ อ่า อ๋อครับ
ราคาพี่สั่งพร้อมส่งเนี่ย365
อืมครับ
แต่บางร้านก็ 400บางร้านก็400แล้วแต่เราจะแต่มันแบบเหมือนกันเลยคืออย่าง Shopee LAZADA นี่
อืม
ต้องแบบว่าดูเยอะๆหลายๆร้านเทียบราคากัน
ระวังอ่าฮะ ระวังของปลอมด้วยอะไรเงี้ยอ่าฮะ
ใช่ อันนี้
มีน่าจะมีไส้กรองพี่
เราดูยอดซื้อดูรีวิว
ยอดขายครับ
แต่พวกนี้น่าจะใช้แล้วทิ้งนะมัน
อ๋อไม่มีเปลี่ยนไส้กรอง
มันจะมีประมาณจำนวนครั้งที่เรากองอะไรเงี้ย
อืมมันมี indicator บอกไหมว่าแบบ
ใช้แล้วทิ้งเลย มันมีใน
คู่มือ
แอป
ลิงก์มันอะในตะกร้านะคะ
อ่าครับ อื <coughs> มครับผม
มันก็ดีกว่าเรากินแบบ
อือฮึ
ไม่อะไรเลยนี่มันจะเหลืองๆค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้ก่อนกรอง ครับเดี๋ยวนี้ขออนุญาตดูนี่ดูตรงนี้ครับ
เดี๋ยวไอ้นี่มันเขา นั่นดี
น้ำหรือเหล้าดูดีๆเด้อ
Mini Outdoor Filter Medical Grade
อืม
พุนะ
อืม ไม่ได้เข้าเกียรติอยู่เด้
<laughs> เกรดแพทย์เลยนะอ่าฮะ Filtration Material
ถ้าเราจะอะไรแบบนี้โดยที่เราแบบดีกว่าเราไม่มีไง
ครับครับ
ปีที่แล้วพี่ก็กินแบบ น้ำกอกมาเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ให้มันตกตะกอนอะไรเงี้ยมัน
ครับ
มีก็ดีกว่าไม่มี
<coughs> เนี่ยดูเดี๋ยวไปให้ดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
อือฮึ ครับ
น้ำที่เรากรองมันจะขุ่นๆนี่
อันนี้กองยังลุง นี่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 
นี่เนี่ยติดทางนี้นี่
เริ่มนี่ที่เราไปตักมา
อ๋อ อ๋อ before
มา before
อ่าฮะไหนขอ
เนี่ยแล้วเธอดูนะมันมีฝุ่นมีอะไรมีทราย
อ่าครับอันนี้คือน้ำแบบก่อนกรอง
อันนี้ยังใช่ไหมลุง
แล้วครับอันนี้
ขวดนี้
นี่ขวดนี้นี่
ที่ว่าเป็น
อันนี้คือกรองแล้วนี่
อ่าโอเคขอเทียบหน่อยครับ
ยังกับน้ำสิงเลยนี่
อันนี้คือขวดกรองแล้ว
นี่ขวามือคือ before นะครับซ้ายมือคือ
ค่ะ
after พี่กุ้งในรบกวนเอาตัวกรองน้ำมาเรียงกันหน่อยครับ
หมายถึง
สิงไม่เกี่ยวนะครับนี่เรียงในเฟรมนี่ตอนนี้นี่
อันนี้มันจะมีสีชมพูเพราะว่ามันมี
นี่
ไม่
น้ำ
อันนั้น
เอาถึงของถึงของกรอง
ใช่ชุดใช่เนี่ยจะเอาทำปกคลิปนะโอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อ มีลิงก์เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ให้ก็ได้ซื้อ
อ่าขอบคุณครับพี่
พี่เลือกร้านที่มันส่งให้ทันภายในวันที่6เพราะว่าพี่กดซื้อเนี่ยก่อนจะเดินทางมาแค่2-3 วัน
เหรอ
ใช่ฉันก็เลยพยายามร้านที่ส่งเร็วแล้วก็ดูรีวิวดูอะไรด้วย
อ่า อ่าฮะเน็ตคุ้นๆมากเลยเพราะว่าเหมือนเคยเห็นแวบๆใน short ใน YouTube อะแบบว่าผู้หญิงคนหนึ่ง
เหรอ มันจะมีสายนะ
เอาดูดแบบเขาดูดตรงเลยนะดูดจากอันนี้แล้วก็จากน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ พี่ไม่ได้เอามาอันนี้คือนี่อันนี้คือกองใช่ไหมมันก็จะ
อ่าฮะ
มันจะมีสายดูดอยู่
มีหลอด
มี in out
จุ่มลงไปเลยแล้วก็ดูดเนี่ยดูดตรงนี้เลย
อ่าใช่ครับ
แต่พี่ไม่ได้เอามาพี่คิดว่าเราเอามากองดีกว่า
ครับผม
อันนี้กองแล้วใช่ไหมลุง
โอเค
กองแล้ว
เอาน้ำเอาขวดที่
นี่ไม่ได้กอง
อ่ะประมาณนี้ใครสนใจก็สามารถแคปรูปแคปจากแคปภาพนิ่งอ่ะ <laughs> จากคลิปที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่ไป
350
search ดูก็ได้
365แต่บางร้านก็ 400กว่ารวมส่งอะไรเงี้ยค่ะ
365
ครับผม
LAZADA Shopee มีหมดค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
ถ้าแบบดีมันก็หลายพันแบบ3-4-5 วันมีหมดแต่มันเรา
อืมอืม
นี่เรามาเฉพาะกิจนะ
ไม่ เฉพาะกิจเฉยๆเราไม่ต้องอะไร
อ่า ครับ
แค่
มากมาย
อืม
เราทิ้งเหล้ายังขวด400-500
อืม <laughs> แต่ว่าเครื่องกรองน้ำเราถูกกว่าเรา
ใช่
<laughs> มัน
มันจำเป็นเวลาเข้าป่า
อ่าฮะ
แต่มันฆ่าเชื้อไม่ได้มันก็แค่กรองเหมือนกรองสะอาดถ้าอยากฆ่าเชื้อก็ต้องมาต้ม
อ่า ครับ
ต้องอีกแบบนึง